วันนี้จะมาติดตามประเด็นที่น่าจับตามองในแวดวงความมั่นคงและเทคโนโลยีของภูมิภาคอินโดจีน นั่นคือ ความร่วมมือระหว่างลาวกับเวียดนามในการพัฒนาระบบบัตรประจำตัวพลเมืองดิจิทัลของลาว ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2025 ที่ผ่านมา โดยมีนัยยะที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าความทันสมัยของระบบราชการดิจิทัล หากแต่นำมาซึ่งคำถามสำคัญเกี่ยวกับการเชื่อมโยงข้อมูลประชากร การบริหารจัดการข้อมูลส่วนบุคคล และบทบาทของเวียดนามในฐานะผู้มีอิทธิพลในระดับโครงสร้างของรัฐลาว ทั้งนี้ ระบบดังกล่าวไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือสำหรับการจัดการบริการสาธารณะเท่านั้น แต่ยังถูกออกแบบให้เป็นฐานข้อมูลกลางที่สามารถรวบรวมข้อมูลชีวมิติของประชาชนในระดับลึก ซึ่งครอบคลุมทั้งข้อมูลบัตรประจำตัว การลงทะเบียนที่อยู่ ข้อมูลสุขภาพ และประวัติการเคลื่อนไหวของบุคคล หากระบบนี้มีการเชื่อมโยงกับโครงข่ายหรือเซิร์ฟเวอร์ภายนอกประเทศ หรือแม้แต่การมีบุคลากรของประเทศพันธมิตรเข้าถึงได้ ก็ยิ่งทำให้คำถามเรื่องอธิปไตยข้อมูล เป็นสิ่งที่ต้องถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาอย่างจริงจัง โดยเฉพาะในบริบทที่หลายประเทศกำลังให้ความสำคัญกับการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคล การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลจึงไม่อาจแยกขาดจากประเด็นด้านสิทธิพลเมืองและอธิปไตยแห่งรัฐ ซึ่งกรณีของลาวก็ไม่อาจละเลยการตั้งคำถามถึงสมดุลระหว่างความมั่นคงกับความเป็นส่วนตัวของประชาชน โครงการพัฒนาระบบบัตรพลเมืองดิจิทัลของลาวนี้ ถือเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญในการเปลี่ยนผ่านประเทศเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเป็นรูปธรรม และสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือบทบาทของเวียดนาม ซึ่งไม่ได้มีเพียงสถานะของพันธมิตรทั่วไป แต่กลับมีส่วนร่วมในเชิงโครงสร้างอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะผ่านกระทรวงป้องกันความสงบของเวียดนาม ที่เข้ามามีบทบาทตั้งแต่การออกแบบระบบ วางโครงสร้างพื้นฐานทางเทคนิค ตลอดจนการจัดหาทรัพยากรที่จำเป็น รวมไปถึงการส่งมอบยานพาหนะจำนวนมากกว่า 244 คันให้กับหน่วยงานความมั่นคงของลาว เพื่อสนับสนุนภารกิจภาคสนาม สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงการส่งมอบความช่วยเหลือในทางเทคนิคตามปกติ หากแต่เป็นการตอกย้ำถึงระดับความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ ที่เวียดนามมีบทบาทเสมือนเป็นผู้ร่วมกำหนดยุทธศาสตร์ดิจิทัลของลาว ความสัมพันธ์ในลักษณะนี้สะท้อนถึงโครงสร้างอำนาจและอิทธิพลที่ลึกซึ้งของเวียดนามในแผ่นดินลาว ซึ่งในระยะยาวอาจส่งผลต่อการออกแบบนโยบายสาธารณะของลาว ในมิติที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง และข้อมูลประชากรอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากพิจารณาในมิติด้านความมั่นคง ระบบบัตรพลเมืองดิจิทัลที่ลาวได้นำมาใช้นั้น ถูกระบุอย่างชัดเจนว่าเป็นฐานข้อมูลพลเมืองแห่งชาติ ซึ่งถือเป็นทรัพยากรเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญของรัฐในยุคสมัยใหม่ เพราะฐานข้อมูลนี้จะมีบทบาทอย่างมากในการสนับสนุนภารกิจของรัฐ ทั้งในด้านการป้องกันประเทศ การควบคุมการเคลื่อนไหวของผู้คนตามแนวชายแดน และการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะในบริบทของภูมิภาคที่มีพรมแดนเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศ การมีข้อมูลประชากรที่ถูกต้อง ครอบคลุม และสามารถอัปเดตได้แบบเรียลไทม์ จะช่วยให้หน่วยงานความมั่นคงสามารถติดตามสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างใกล้ชิดและทันต่อเหตุการณ์ นอกจากนี้ ความสามารถในการเข้าถึงและบริหารจัดการข้อมูลของประชากรในมิติต่างๆ เช่น ข้อมูลชีวมิติ ที่อยู่ และประวัติการเคลื่อนไหว ยังช่วยเพิ่มศักยภาพในการคาดการณ์และตอบสนองต่อภัยคุกคามใหม่ๆ ที่มีลักษณะซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว เช่น การก่อการร้ายไซเบอร์ หรือการแพร่ระบาดของข่าวปลอมในสื่อดิจิทัล ซึ่งล้วนต้องอาศัยข้อมูลที่แม่นยำและการวิเคราะห์แบบองค์รวม ความสามารถนี้จึงสะท้อนถึงความพยายามของพรรครัฐบาลลาวในการเสริมสร้างกลไกความมั่นคง ให้สอดรับกับความท้าทายในศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง ทว่าภายใต้ความก้าวหน้าดังกล่าว คำถามที่ไม่อาจมองข้ามได้คือ ข้อมูลพลเมืองของลาวจะถูกบริหารจัดการภายใต้อธิปไตยของลาวเพียงฝ่ายเดียวหรือไม่ หรือในทางกลับกัน ความใกล้ชิดระดับโครงสร้างระหว่างสองประเทศ โดยเฉพาะในระดับนโยบาย ความมั่นคง และโครงสร้างข้อมูล อาจนำไปสู่การเชื่อมโยงระบบฐานข้อมูล หรือแม้กระทั่งการแลกเปลี่ยนข้อมูลประชากรระหว่างประเทศในอนาคต ข้อกังวลนี้มิใช่เพียงแค่เรื่องทางเทคนิค หากแต่เกี่ยวข้องกับหลักการพื้นฐานของอธิปไตยรัฐ และสิทธิของประชาชนในการควบคุมข้อมูลของตนเอง หากข้อมูลส่วนบุคคลระดับลึก เช่น ข้อมูลชีวมิติ ประวัติการเคลื่อนไหว หรือข้อมูลด้านสุขภาพ ตกอยู่ภายใต้โครงสร้างที่พันธมิตรต่างชาติสามารถเข้าถึงหรือกำหนดมาตรฐานร่วมได้ ย่อมเกิดคำถามต่อขอบเขตของความเป็นอิสระทางดิจิทัลของลาว นี่จึงกลายเป็นจุดที่นักวิเคราะห์จำนวนไม่น้อย ตั้งข้อสังเกตว่า การพัฒนาโครงสร้างดิจิทัลที่ขับเคลื่อนโดยอิทธิพลของเวียดนาม อาจเป็นการปูทางสู่การผนวกระบบข้อมูลในระดับภูมิภาค เพื่อประโยชน์ด้านความมั่นคง การควบคุมพลเมือง หรือแม้แต่การบริหารพื้นที่ชายแดนร่วมกันในระยะยาว ซึ่งล้วนมีทั้งโอกาสในการบูรณาการและความเสี่ยงในด้านการเมืองระหว่างประเทศควบคู่กันไป นอกจากนี้การเข้ามามีบทบาทอย่างมากของเวียดนามในโครงการนี้ ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์พิเศษที่ทั้งสองประเทศมีต่อกันมาอย่างยาวนาน ภายใต้กรอบของพรรคคอมมิวนิสต์ที่แน่นแฟ้น และมีการประสานนโยบายด้านความมั่นคง และเทคโนโลยีอย่างใกล้ชิดในระดับนโยบายและปฏิบัติการ อย่างไรก็ตาม ความแนบแน่นเชิงโครงสร้างเช่นนี้ได้สร้างความกังวลให้กับผู้สังเกตการณ์จำนวนไม่น้อย โดยเฉพาะในหมู่ผู้สนับสนุนสิทธิมนุษยชนและระบอบประชาธิปไตย ประเด็นสำคัญที่ถูกตั้งคำถามคือ ระบบดิจิทัลใหม่นี้จะถูกนำมาใช้เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพของรัฐในการให้บริการประชาชน หรือจะกลายเป็นเครื่องมือในการเฝ้าระวัง ควบคุม และจำกัดเสรีภาพของประชาชนในทางอ้อม ความกังวลเหล่านี้มีพื้นฐานจากข้อเท็จจริงที่ว่า ทั้งลาวและเวียดนามต่างมีระบบการเมืองที่มีลักษณะรวมศูนย์อำนาจ และมีประวัติของการจำกัดเสรีภาพสื่อและการแสดงออก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อข้อมูลส่วนบุคคลจำนวนมหาศาลถูกรวบรวมไว้ในมือของรัฐ ในประเทศที่โครงสร้างการถ่วงดุลอำนาจยังอ่อนแอ ความสามารถของรัฐในการเข้าถึงข้อมูลพลเมืองโดยไม่มีระบบกำกับดูแลที่โปร่งใส อาจนำไปสู่การใช้งานข้อมูลในเชิงควบคุมมากกว่าการให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการติดตามการเคลื่อนไหวของผู้เห็นต่าง การจำกัดสิทธิเสรีภาพในการชุมนุม หรือการใช้ข้อมูลดิจิทัลในการจำแนกกลุ่มประชากรเพื่อควบคุมทางการเมืองในอนาคต ถึงจะเป็นเช่นนั้นก็ตาม การเปิดตัวระบบพลเมืองดิจิทัลของลาว ก็ไม่อาจมองข้ามได้ในฐานะความสำเร็จที่มีนัยสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมสมัยใหม่ ทั้งในแง่ของการบริการภาครัฐที่รวดเร็วขึ้น โปร่งใสมากขึ้น และสามารถตรวจสอบได้ ข้อมูลดิจิทัลที่ถูกจัดเก็บอย่างเป็นระบบ จะช่วยให้รัฐสามารถจัดสรรทรัพยากรได้ตรงจุด เช่น การระบุประชาชนที่มีสิทธิได้รับความช่วยเหลือ การติดตามกลุ่มเปราะบางในภาวะฉุกเฉิน รวมถึงการบริหารจัดการโครงการพัฒนาระดับท้องถิ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ การเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกยังเปิดโอกาสให้เกิดนวัตกรรมทางสังคม เช่น การเชื่อมโยงกับระบบประกันสุขภาพแห่งชาติ การลงทะเบียนแรงงาน และระบบภาษีอัตโนมัติในอนาคต ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการเพิ่มประสิทธิภาพของรัฐ ลดภาระงานที่ซ้ำซ้อน และสร้างระบบบริการที่ตอบโจทย์ประชาชนมากยิ่งขึ้น กล่าวได้ว่าข้อมูลที่ถูกต้อง ครบถ้วน และอัปเดตได้ คือหัวใจของการขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะที่ยั่งยืนในยุคดิจิทัล ท้ายที่สุด โครงการนี้ไม่ใช่เพียงการปรับปรุงบัตรประจำตัวประชาชนให้ทันสมัย แต่เป็นหมุดหมายสำคัญที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของรัฐลาวในด้านการจัดการข้อมูลประชากร ซึ่งอาจมีผลต่อทั้งอธิปไตยทางดิจิทัล และการกำหนดนโยบายภายในประเทศในอนาคต การตั้งคำถามต่อทิศทางของอธิปไตยข้อมูลและการบริหารประชากรในลาว จึงเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากบทบาทเชิงรุกของเวียดนามในโครงการนี้ หากแนวโน้มความร่วมมือในด้านข้อมูลมีทิศทางไปสู่การผนวกเข้ากับยุทธศาสตร์ภูมิภาคที่ออกแบบโดยประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม ย่อมส่งผลกระทบต่อความเป็นอิสระของรัฐลาวอย่างมีนัยสำคัญ ความท้าทายต่ออธิปไตยของลาวในกรณีนี้ จึงมิได้เกิดจากแรงกดดันทางเศรษฐกิจหรือการเมืองจากนานาประเทศภายนอกเท่านั้น แต่ยังเกิดจากการจัดวางระบบและโครงสร้างภายในประเทศเอง ที่เปิดพื้นที่ให้พันธมิตรต่างชาติเข้ามามีบทบาทอย่างลึกซึ้งในโครงข่ายข้อมูลของรัฐ นี่คือโจทย์เชิงยุทธศาสตร์ที่รัฐบาลลาวจำเป็นต้องขบคิดให้รอบคอบ ว่าจะรักษาเสถียรภาพและอำนาจในการกำหนดทิศทางของข้อมูลประชากรได้อย่างไร ในท่ามกลางบริบทของความร่วมมือที่แนบแน่น แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยนัยยะทางการเมืองระดับภูมิภาค